สวัสดีค่ะ ปุ๊นะคะ วันนี้ใครว่างก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันกับปุ๊ได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นทางด้านบนนะคะ จากนั้นเราเตะขาขวาขึ้นมาค่ะ แตะมือนะคะ ขวาซ้าย นับหนึ่งนะคะ ปุ๊จะทำข้างละ 20 ทีเรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 2 3 ช่วงเรายกขาขึ้นมาเราขมวดพุงเข้าไปทางด้านในนะคะ พยายามเตะขาสูงๆค่ะ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 สู้ๆนะคะ พยายามหายใจเข้าออกให้ลึกให้ยาวค่ะ 19 20 โอเคนะคะ ผ่านไปแล้ว1เซต ระหว่างเซตเราก็อย่าพักนานนะคะ ประมาณ 30 วิแล้ว เราก็ เริ่มเซตที่2ต่อกันเลยนะคะ เหงื่อเริ่มซึมแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวปุ๊จะหันทางด้านข้างให้ดูเซตที่2นะคะ โอเคค่ะ เซตที่2ผ่านไปแล้วนะคะ เหนื่อย ยอมรับเลยว่าเหนื่อย ก็ สามารถจิบน้ำได้นะคะ ห้ามจิบเยอะนะคะ เดี๋ยวจุก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆเหนื่อยไหม แต่ปุ๊อะ ขนาดออกกำลังกายทุกวันนะคะ ช่วงนี้ปุ๊ก็ยังเหนื่อย ตอนนี้เหงื่อก็เริ่มไหลแล้วนะคะ มาลุยเซตที่3ต่อกันเลยนะคะ ครบแล้วนะคะ3เซต เหนื่อยมาก ดูเหงื่อ เหงื่อเริ่มมา เดี๋ยวก็ มาเริ่ม ท่าต่อไปกันเลยนะคะ สู้ๆค่ะ เรามาลุยท่าต่อไปกันเลยนะคะเริ่มจากเราแยกขากว้างค่ะหันปลายเท้านะคะออกทางด้านข้างค่ะ และเราจะทิ้งสะโพกลงไปทางด้านหลังนะคะปุ๊จะทำเซตละ15ที3เซตค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ก็พักระหว่างเซตได้นะคะประมาณ30วินะคะ ทำ3เซตนะคะ จิบน้ำได้ค่ะ เราอย่าพักนานนะคะ หันปลายเท้าออกทางด้านข้างค่ะ เริ่มเซตที่2เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคค่ะ เซตที่2ผ่านไป เหงื่อ ตอนนี้เหงื่อมาเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เซตที่3นะคะผมไม่อยากพักนานเพราะว่า เดี๋ยวเครื่องไม่ร้อน โอเคค่ะทิ้งสะโพกไปทางด้านหลังนะคะเริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เมื่อยมากๆเลย12 13 14 15โอเคนะคะครบแล้ว ยังไงแล้ว เพื่อนๆสู้ๆนะคะ